ย่อ ยก ชิด จ้วงแทง ดาบไทยเรียนไปทำไมนะครับ กลยุทธ์แห่งยุทธภพ ดาบไทยโบราณเมื่อนานมานะครับ หัวใจของดาบไทยข้อแรกคำกรครับ ที่ท่องๆกันนะตามด้วยข้อสองครับ เมื่อมีคำกรมันก็ต้องมีท่าฝึก และสามครับ เมื่อมีท่าฝึก เราก็ต้องแกะท่า ท่าฝึกนะศาสตร์ตะวันตกเรียกว่า drill หรือแปลว่าเจาะ เป็นการพัฒนานะครับ ระบบประสาทให้จดจำรูปแบบการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยแกะท่า แล้วก็นำไปใช้ แล้วก็เห็นท่าไม่ดีนะครับ สมัยก่อนก็นะถอยทับนะครับ ถอยทับ ข้อศูนย์ก่อนครับ จะรดดาบ จะรดดาบนะหรือเราเรียกว่านะครับ ซี แอล ซี Center Line Control หรือการคุมเส้นแนวกลางนั่นเองนะครับ จะลดดาบ จะลดมวยนะครับ คือการคุม Center Line นะครับ หลักการเดียวกันครับ โอเคนะทำไมเป็นข้อที่ศูนย์ล่ะ ต้องรู้เองครับ ธรรมชาติของคนเราอะต่อให้เธอไม่รู้วิชามวยนะ แต่มีอะไรเข้ามาเนี่ยเส้นแนวกลางใช่ไหมปัดป้องอะไรไม่รู้แหละนะครับ ร่างกายมันจะปัดออกจากแนวกลางให้หมดนะครับเนี่ยนะ เนี่ยนะครับ ข้อศูนย์ก่อนจะรดดาบ อ่ะทีนี้มาดูคำกรครับ เนี่ยหัวใจของดาบไทย อ้อมข้างเข้าหลังสืบข้างปัดหนีเข้าหลังตัดคอ นี่คือการเคลื่อนที่เข้าไปที่มุมอับครับ ให้ตะกอนมา อ้าว แล้วท่าฝึกเป็นยังไง เธอก็ต้องไปเรียนนะครับ โอเคนะ ข้อศูนย์จะรดดาบ ลบหนึ่งครับ เฮ้ย มาก่อนข้อศูนย์อีก มอนสองกล้อง translation ครับ หรือการแปลงโครงสร้าง อ่ะทำไมมันลบหนึ่งล่ะ นะครับ มอนสองกล้องนะครับหาอีกฝั่งง้าง ไม่ว่าเขาจะง้างเร็วแค่ไหนนะครับ ง้างเร็วแค่ไหน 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 ตรงนี้จะมีช่องว่างครับ ให้เราแทงเข้าไป แทงเข้าไปที่นะครับ ข้อหมุน เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เบรกปุ๊บ เธอง้างเร็วแค่ไหนไม่รู้แหละ แต่เธอเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้ง หรือวาดเข้ามา แต่เราเป็นเส้นตรงครับ ฟึบมันถึงก่อน เนี่ยเห็นไหมมันถึงเป็นลบหนึ่งครับทำไมลบหนึ่งล่ะ ต้องเข้าใจเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสครับ หรือนะครับพรูฟความยาวเส้นโค้งพีทาโกรัสนี่จะเริ่มเรียนม.ต้น พรูฟความยาวเส้นโค้ง อันนี้จะสอนในมหาวิทยาลัยนะครับ เห็นไหมลบหนึ่งเพราะว่ามันต้องใช้คณิตไง ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้ารู้ยิ่งดี ต่อครับนะ เห็นไหมมอนสองกล้อง แล้วแต่สำนักพยัคฆ์มังกรนะครูมวยแต่ละท่านแต่ละสำนักเรียกไม่เหมือนกันนะครับ มอนสองกล้องก็ได้สองกล้องเล็งวงเล็บคม มองวงเล็บเล็งเล็งดาบเล็งคมได้หมด คุมปุ๊บ ง้างเร็วแค่ไหนไม่รู้แต่แทงไปแล้วปุ๊บ ดาบหลุดมือนะครับ จะเป็นแบบพิการ อ้าวคำกรใหม่แล้วครับนะ ดักปัดฉากหนีตีถอย ถอยถอยตีถอยการเคลื่อนที่กลตีนครับเหยาะย่างยักเยื้องถดถอยเหาะเหินปีนป่ายยันเหยียบ ดักปัดฉากหนีตีถอยเห็นไหมถดถอยเหาะเหิน กลตีนก็คือการเคลื่อนที่ครับ โอเคนะเดินมวยดีจึงเดิน ดาบดีนะครับ ต่อครับ ตีต่ำนะครับกับสูงหรือตลบก็ได้นะตีต่ำตลบสูง อันนี้เราทำคลิปอธิบายไปแล้วนะ นะครับเช่นถ้านางแอ่นหวนคืนกับของซาสกิโคชิโร่ที่ดวลกับมิยาโมโตะมุซาชิ นะครับใช้ twelve o'clock ครับสิบสองมาหกดาบฟันลง นะครับโอเคนะปึ๊บพลิกข้อมือ เห็นไหมเป็นแนวเนี่ย นะครับ นะ ศูนย์คือแทงครับศูนย์คือแทงปึ๊บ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 เห็นไหมเนี่ย ตีต่ำกลับสูงนะครับตัวที่เราเอามาจับก็คือ twelve o'clock หรือ กลดาบนะครับ สิบสองเลขศูนย์แทงนะ นะครับแล้วค่อยแบ่งสี่ส่วนอันนี้ทำคลิปอธิบายไปแล้วนี่ทำคลิปอธิบายไปแล้ว บังตาตีครับ กลหมัดสะบัด สมัยก่อนรบกันเนี่ยนะ นะครับเทคนิคเอาชีวิตรอดนะเยอะมากกำหินดินทรายได้ นะครับเห็นไหมเนี่ยกลบัดสะบัด กำหินดินทรายได้หมดนะครับเนี่ย นะครับ โอเคบังตาตีนะกลหมัดนะครับถ้าไม่มีอาวุธก็เป็นกลหมัดสะบัดเนี่ย นะครับโอเคนะ หรือสะบัดดาบก็ได้หรือกลดาบสะบัดก็ได้ครับ อ่าต่อไปเชิงดัก ดับเชิงรุกหรือจะเรียกว่าเชิงรับดับเชิงรุกก็ได้ อ้าวมีแต่คำกรแล้วท่าฝึกเป็นไง นะครับมันเป็นเทคนิคเคาน์เตอร์แบบต่างๆ ใช่ไหมล่ะเขาชกมาปุ๊บใช่ไหมเปิด ล็อกแขนทุ่มมายาราฟาดลดชลด เขาชกมาเปิดเปิดออกนะครับปั้งหมัดสั้นยิงเร็วกระแทกศอกตามนะครับ อ่ะคุณยักษ์จับลิงใช่ไหมอ่า front neck lock นะหรือกิโยตินนะได้หมดเห็นไหมเป็นเทคนิคเคาน์เตอร์ เชิงรับดับด้วยกล เชิงรับดับด้วยกล รู้ว่าบุกเข้าไปเนี่ยเขามีแผนรอสวนอยู่แล้ว กลซ้อนกลหรือแผนซ้อนแผนครับเห็นไหม แบบนี้ต่อยไป นะเขาปัดแขนแล้วออกแล้วสวนมา รู้ว่าโดนอย่างนี้แน่ๆ เราจะมีดักอย่างไรอีก กลซ้อนกลหรือแผนซ้อนแผนถึงเป็นที่มาของเชิงรับดับด้วยกลนะครับ หรือ คอมโบเข้าไปเลย วัดกันเลยว่าใครไวกว่าระบบประสาทใครดีกว่าใส่เข้าไปตุ้มตุ้มตุ้มจนอีกฝ่ายนะครับโต้ตอบไม่ทัน นะโต้ตอบไม่ทันเดี๋ยวช่องว่างก็มีอะไร นะใส่คอมโบเข้าไป นะครับอ่ะทีนี้มาดูไอ้ย่อย่อก่อนย่อ เซตหนึ่งสอง เค เอส กำลังสองครับ นะเห็นไหม ฟึบเซตหนึ่งสอง เอ็ม วี กำลังสองกดรับพลังงาน ยก เปลี่ยนระดับความสูง เอ็ม จี เอช ครับย่อยกนี้กดรับพลังงานชิด ซี แอล ซี คุม center line คุม center line จ้วงแทง นะครับกลดาบสะบัดครับ หินดินทรายได้หมดหรือเนี่ยเศษเนื้อเศษเลือด สะบัดเข้าไปนะครับ โอเคนะเห็นไหม นะครับจ้วงแทง เนี่ย ปึ๊บเห็นไหม เนี่ย บังบังตาตีแล้วแทง บังตาตีคือ โอ้ยตาบอดไปข้าง เนี่ยบังตาเราโดนบังตาแล้วเราก็นี่ หรือโดนซัดหินดินทรายเข้ามาแล้วฝึกนะครับ หรือเนี่ยบังตาบังตาตี นะครับ โอเคนะ นะครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นสรุปเลยครับดาบโบราณไทยหนึ่งคือเธอต้องเคยเรียนมาก่อน เคยเรียนเสร็จปุ๊บมันก็จะมีคำกรแล้วก็เป็นท่าฝึก แล้วเดี๋ยวเธอไปแกะท่า แกะท่าเสร็จเธอไปตีความ นะครับ ครูท่านไหนสำนักไหนแล้วแต่เลยตีความ ตีความนี้เดี๋ยวเราค่อยใส่อัตรากับอีโก้โง่ๆของเราลงไปนี่ เห็นไหมถ้าเราไม่รู้พวกคณิตศาสตร์นะครับกลศาสตร์การเคลื่อนที่วิเคราะห์ก็ได้ไม่ผิดนะ นะหรือจะวิเคราะห์ว่าเฮ้ยนี่ของฉันถูกนะของพวกเธอผิดก็ได้ หรือเฮ้ยพวกเธอก็ดีนะแต่ของฉันดีกว่าก็ได้เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวเธอค่อยใส่อัตรากับอีโก้โง่ๆไป นะคนเรามันจะเป็นทุกคนนั่นแหละ พอตีความปุ๊บจะตีความเข้าข้างตัวเองสิ่งที่ตัวเองรู้ว่าถูกต้อง คนอื่นสู้ตัวเองไม่ได้ นะครับโอเคนะแต่เราไม่ใช้นะเราใช้เป็นนะครับ Sword Mechanic หรือกลศาสตร์ นี่เราจะใช้หลักการคณิตกับฟิสิกส์มารองรับ นะครับเนี่ยเห็นไหม ถ้าฝึกปุ๊บแกะท่าแกะท่า ตีความเองก็ได้จากประสบการณ์ หรือใช้ประสบการณ์บวกกับหลักคณิตฟิสิกส์ก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยนำไปประยุกต์ใช้นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมถ้าฝึกอะไรครับ ย่อยกนะ นะชิดจ้วงแทงเห็นไหมเนี่ยแกะท่าแล้วเดี๋ยวนำไปประยุกต์นะครับ ศาสตร์ตะวันตกนะก็จะมีพวกอ่า mobility stability รอม หรืออ่า range of motion drill นะครับการอ่า translation การแปลงโครงสร้างนะครับวิเคราะห์ analysis แล้วก็ประยุกต์ แล้วแต่เธอเลยนี่ตีความใครจะตีความแบบไหนก็ได้ จบ